ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะว่าไอ้ที่เสร็จแล้วเนี่ยคืออะไร
ไม่บอก
อ้าว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ตอนนี้เราจะมารีวิวของเล่นตะวันนะคะ
อุ้ยตะวันสั่งมาจากไหนครับ
Shopee
อุ้ยวันนี้ตะวันจะมารีวิวของจาก Shopee ข้างในเป็นอะไรเราไปดูกันน้องตะวันแกะให้เพื่อนๆดูเลยคร
แกะอัยู่
บ โหดูสิน้องตะวันตื่นเต้นมากเลยนะครับสั่งของมาจาก Shopee เป็นเวลา2วันได้รับของแล้วนะครับตื่นเต้นตอนนี้กำลังแกะน้องๆมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไร ว้าว น้องตะวันครับโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยครับมันคืออะไรเนี่ย ว้าวบอกเพื่อนๆสิคะข้างในมันคืออะไรทำไมน้องตะวันถึงอยากได้ของเล่นอันนี้คะ
ก็มาสนุกอะ
มันสนุกเหรอคะ
เอาแล้ว
น้องตะวันแกะเลยแกะโชว์เลย ตอนนี้ถุงที่สองจะแกะได้ไหมครับเนี่ย แกะไม่ได้อีกแล้วครับรอบต่อไปเดี๋ยวขอตัวช่วยหน่อยนะครับอ้าวกระจายนะครับโอ้ อลังการไหมลูก ไหนดูสิตะวันมันเล่นยังไงลูกตะวันเล่นยังไงคะเนี่ยอะไรคะกำลังทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้คือ กำลังจะต่อครับ
กำลังจะต่อแล้วเราจะต่อให้มันเป็นรูปแบบได้ยังไงอะคะ
ก็ดูลูกศร
ดูลูกศรจากไหน อ๋อ มันจะมีอะไรมาให้คะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวว่าจะตอบมั่วๆก็ได้
<laughs> ไหนตอนนี้แล้วตอนนี้ตะวันกำลังจะต่อมั่วๆหรือว่าต่อตามรูปแบบที่เขาให้มาครับ
มั่ว
มั่วๆจินตนาการเองเลยใช่ไหมครับ และตอนนี้ตะวันกำลังจะทำเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
มันต้องมีสองข้างตัวเนี่ยมันต้องเข้ากับเนี่ย
แสดงว่าน้องตะวันต้องหาข้อต่อที่มี2ทางแล้วแหละหมามีว่าใช่ไหมครับ ดูสิ น้องๆครับพอเปิดของออกมานะครับมันก็จะได้เป็นท่อๆแบบนี้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีล้อมาให้ด้วยนะครับในท่อก็จะมีหลายสีมากให้น้องๆจินตนาการว่าจะต่อเป็นอะไร
อย่าพึ่งนะ
ทำไมคะ
เอา
ตอนนี้เป็นรูปอะไรคะวัน อะไรคะ
โอเคเจอแล้ว
นานไงอันนี้ใช้ข้อต่อ3ทางใช่ไหมคะ ถ้าใช้ข้อต่อ3ทางมันถึงจะออกมาได
ชิทาง้
กี่ทาง
6 ทางครับ
โห6ทางเลยเหรอ โหนี่กำลังจะสร้างอะไรอยู่คะน้องตะวัน ขอมามีเดาได้ไหมคะ
โอเค
มามีคิดว่าน้องตะวันกำลังจะทำงู
ใช่ถูกต้อง
อ้า ยมามีเก่งอ่ะ และต่อไปจะทำอะไรอีกคะ
อ่ะเสร็จแล้วก็ทำหัวดู
โอ้โหหัวงูหัวงู ว้า อลังการ นั่นเอ้าทำไมมีงูตัวเดียวเองอ่ะ มีผู้พิทักษ์งูหรือเปล่า แต่ไม่ทำอะไรคะ
ทำปืนไม่เป็นนะ
อ้าวงั้นก็ลองดูรูปแบบดีไหมคะเขาให้รูปแบบมา
แต่ว่าทำไม่เป็นนะ
วันลองตั้งใจทำโชว์เพื่อนๆดู ลอง
ทำไม่เป็นนะ ให้ตัวเฟื่อยมา
ขอตัวช่วยนะคะจัดไปเดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาช่วย
ตอนนี้มีตัวช่วยมาช่วยอธิบายนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะครับ
อย่างนี้ นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะให้น้องตะวันทำเองนะครับ
นี่ทำอย่างนี้ครับ
มีตัวช่วยมาสอนเดี๋ยวต่อไปดูนะครับว่าน้องตะวันจะทำภารกิจเองได้หรือ
ไป
ไม่เป็นอ่ะ
ไม่นะครับ
ไปนี่ปืนหนึ่งบอก
แต่อยากทำแบบเนี้ย
ไหนคะ
แบบเนี้ย
ทำแบบนี้ก็ต้อง
ไหนน้องตะวันอยากทำเหมือนในแบบนะคะ
อันเนี้ย อันเนี้ย
โอเค
โอ้โหมีแบบเยอะมากเลยนะน้องๆเป็นจักรยานก็ได้
อันเนี้ย อันเนี้ย
โอเคโอเค
ตะวันยิงแม่แล้วเอ๊ะแต่ทำไมปืนตะวันสั้นจังอะ
เป็นปืนใหญ่ก็ได้
ไม่น่าจะตายนะ
เฮ้ย ถ้าสั้นเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้โหมันต่อความยาวได้ใช่ไหมคะแต่ต้องหันทางให้มันถูกใช่ไหมคะน้องตะวันไม่งั้นมันจะเข้ากันไม่ได้ อุ้ยตะวันกำลังทำปืนยาวขึ้นแล้วน้องๆเอ๊ะแต่มามีว่า ลูกปืนมันจะออกทางไหนอะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราต้องดูนะครับว่าต่อไปน้องตะวันจะประดิษฐ์อะไรต่อไป โหโห
มันต้องใส่ข้างเนี้ย
<laughs> ก็ใส่สิครับ
ใส่ไม่ได้แบบเนี้ย
น้องตะวันต้องดูครับว่าอันไหนมันอันเล็กๆถึงจะใส่ไปในด้านอันใหญ่ๆได้ ถ้าเกิดอันใหญ่กับอันใหญ่มันจะใส่ไม่ได้ครับภารกิจมันจะล้มเหลวอีกครับนั่นแหละมันต้องเอาอันเล็กมาต่อกัน นั่นแหละโอ๊ยปืนอะไรทำไมมีหัวหลายอันจังเลยอ่ะ ฮะ โอ้โหนั่นแหละ หมามีว่าปืนนี้มันจะยิงออกเหรอครับ
ใส่ยังไงอ่ะ
ใช้สมาธิอยู่นะครับห้ามรบกวนเด็ดขาด ตอนนี้กำลังประดิษฐ์ปืนอยู่นะครับน้องๆดูสิครับหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง สำเร็จไหมครับ สำเร็จแม่ว่านะ มันเหมือนโอ้
บัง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 
แรงมาละอ๋อตายแล้วโอ้เป็นปืนจริงๆด้วยอยากต่อปืนแบบนี้นะครับรูปแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะดูต่อไปว่าตะวันจะทำได้หรือไม่นะครับ
น้องตะวัน โอ้
ไม่เป็น
ขอเวลาให้ตะวันทำสักครู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้
แต่ว่าทำไม่เป็นอ่ะ
ก็เดี๋ยวมามีกับป๊าป๊าช่วยดีไหมครับ
ให้พ่อ ตัวช่วยมาหน่อย
ขอตัวช่วยได้เล
ในระหว่างที่รอคอยผู้ช่วยเหลือ
ย
พี่ตะวันก็ได้ ประกอบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูสิมันจะกลายเป็นรูปอะไรเนี่ย น้องตะวันอันนั้นมันกลายเป็นรูปอะไรอยู่อะคะ ไม่บอกนะคะเงียบ เราจะต้องดูตอนสุดท้ายน้องตะวันจะเฉลยให้ดูนะคะมามีรู้แล้ว ว่าอะไรขอเดาได้ไหมคะ
แกะกลับ
มามีเดาว่ามันน่าจะเป็นเต่า ถูกไหมคะ
ไม่ถูก
อ้าวแล้วอะไรอะคะ อ๋อมามีรู้ละรู้ละรู้ละมันน่าจะเป็น รถ
ใช่ไหมคะ ยังไม่ถูกอีกเหรอคะ
อย่าพูด
อย่าเพิ่งเหรออ๋ออ๋อมามีรู้แล้วถ้าเกิดมีฐานแบบเนี้ย ออปติมัส
ไม่ใช่
อ้าว
เดี๋ยวก็จะเฉลย
โอ้ยแล้วอีกนานไหมอะครับ ดูซิดูซิดูต่อไป
อีกไหม อีกนานเป็น3 ชั่วโมง
โอ้โหต่อไป ใกล้สำเร็จแล้วเฉลยได้ยังคะ ตื่นเต้นอะ
ยังไม่เสร็จ
โอ้
เดี๋ยวจะทำ
ยเฉลย สะพานเดี๋ยวนะสะพานอะไรอย่างเงี้ย
นั่นเนี่ยสะพาน
และเราเอารถข้ามหรือว่าเอาคนข้ามอะคะ
เอาคนข้าม
ข้ามยังไงอะ
เตะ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 แล้วก็โหลดขึ้นไปข้างบนแล้วก็โหลดขึ้นมาตรงแล้วก็โหลดกันลงมาที่ตรงนี้ครับ
นี่คือสะพานนั่นเองปรบมือให้ตัวเองหน่อยและต่อไปจะสร้างหุ่นยนต์ได้ไหมครับ
ทำสะพานของตัวเอง
พังแล้ว <laughs> ต่อไปน้องตะวันจะทำอะไรอีกครับ
ต่อไป อ้าว
จากสะพานกลายเป็นโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วโทรหาใครครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
โทรหาใครลูก
ทำไมไม่โทรเนี่ย
โทรหาใครครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง
โทรหน่อยครับ
ครับรับสายแล้ว
ไม่ใช่คนนั้น
<laughs> แล้วจะโทรหาใครอ่ะ
คุณพ่อ
โทรหาคุณพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อ้าวพ่อรับสายแล้ว
อ่ะงั้น
อ้าว
ทำโทรศัพท์ตัวเองพัง
โอ้ยไม่ได้การแล้ว ประดิษฐ์อะไรต่อ
เอา ทำสะพาน
ทำสะพานอย่างนี้เหรอคะ ตะวันแม่รู้แล้วแม่อยากให้ตะวันทำอะไรให้ แม่อยากให้ตะวันทำเครื่องบิน
เนี่ยกะว่าจะทำอะไรให้ดู
ทำอะไรอะคะ
เนี่ยต้องทำยาวๆก่อน
ทำยาวๆ <laughs> โอเคเรามาดูกันนะน้องๆว่าน้องตะวันจะสร้างอะไรอีกแล้วนะคะทำยาวๆ นี่นะมันจะมีหลายสี ต่อไปต่อมา แล้วมันก็จะออกมาเป็นรูปร่างถ้าเกิดเราอยากได้รูปร่างอะไรเนี่ยเราก็ดูในแม่แบบได้เลยนะน้องๆให้ผู้ปกครองช่วยต่อนะคะ โอ้โหนี่คืออะไรอะคะ
ทายดู
ทายนะขอทายนะแม่คิดว่ามันน่าจะเป็น
โอเค
มันทายไม่ออกอ่ะ
มือที่
งูอีกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่มีสองอันเนี่ย
แสดงว่าเป็นไส้เดือนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
และอะไรอ่ะ
เราจะเฉลย
เฉลยเถอะ
ยังไม่เสร็จ เป็นหลายชั่วโมง
โอ้โหมีแค่นี้หลายชั่วโมงเลยเหรอ นั่นอ๋อไม่แม่รู้แล้วแม่รู้แล้ว น่าจะเป็นเรือ ใช่ไหมครับ
ยังไม่ถูก
อ้าวยังไม่ถูกแม่คิดละแม่รู้ละแม่รู้ละน่าจะเป็นบ้านคนหรือเปล่า
อ๋อทำไมมันตั้งไม่ได้อ่ะ
<laughs> ก็ต้องทำฐานมันไงลูก
ทำตัวตั้งเลยก่อน
อ่ะทำตัวตั้งเลย อ๋อต้องเอาใช้เสาบ้านเป็นเพื่อนใช่ไหมน้องตะวันกำลังจะตั้งให้ได้พยายามจะตั้งที่ตัวเองทำให้ได้นะคะ
ตั้งให้หน่อย
<laughs> ลองสิลองคิดสิว่าทำยังไงถึงจะตั้งได้น้องตะวัน นั่นคือตัวอะไรนะหม่ามีลืม ตอนยังไม่ได้เฉลยเลยนะ กำลังทายอยู่เนี่ยแต่คิดไม่ออกอะค่ะ
อย่าเพิ่ง
ไม่รู้ว่าน้องตะวันจะทำอะไรเลย อ่ะรู้แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นสกูตเตอร์ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ถูกแล้ว
เย้แม่เก่งจังเลย
แต่มันไม่มีที่วิ่ง
อ้าวอ๋อมันไม่มีตัวเบรกใช่ไหมครับ งั้นน้องตะวันออก
ทำไม่เป็นจริงๆ
อ่ะเหรอครับ ออกแบบใหม่ออกแบบใหม่ เป็นยังไงได้บ้างนะ ไม่ต่อแล้วนะครับ สมมุติว่าตัวเองเป็นวิศวะ
โอ๊ย
อะไร
เจ็บเลือดออกหมดเลย
นิ้วเป็น อันนั้นมันไม่ใช่เลือดอันนั้นมันเป็นข้อต่อใช่เปล่า ไหนไหนจะทำอะไรต่ออีกคะ เนี่ยไอ้ท่อเนี้ยทำอะไรได้อีกน้องตะวัน สร้างเป็นอะไรได้อีกครับ โอ้
แล้วก็
โหตอนนี้สร้างอะไรอีกแล้วเนี่ยน้องตะวัน
จะ สร้างอยู่ครับ
สร้างอยู่ครับ
ยังไม่เสร็จ
มามีตื่นเต้นอ่ะมามีอยากรู้ว่าเวลาเสร็จแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอ่ะโอเค ไหนไหนต่อให้เป็นสี่เหลี่ยมสิคะ เนี่ยน้องๆสั่งมาจาก Shopee นะไม่แพงเลยอันละ145 บาท
เอาร้อยมันคือแพง
<laughs> 2 อันนะก็ได้300กว่าชิ้นนะน้องๆมันทำได้หลายอย่างเลยเอาไว้เล่นอยู่ที่บ้าน น้องตะวันก็กำลังเริ่มทำได้เยอะแล้วนะครับ
โอเค เอาเว้ย
ทำไมอ่ะ
เข้ากันไหมอ่ะ
<laughs> เท่ากันไหมอ่ะก็ลองเช็คดูสิ
ไปมาเอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ
ไหนไหนคะไหน
เนี่ย
ไหนเอาหนูก็บิดดีๆสิคะเดี๋ยวตัวช่วยมารอตัวช่วยสักครู่นะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
ใช่
ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะว่าไอ้ที่เสร็จแล้วเนี่ยคืออะไร
ไม่บอก
อ้าว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
มาแล้วครับ
มาแล้วตอนนี้น้องตะวันจะต่อให้มันสูงสูงที่สุดนะน้องๆอยากดูว่ามันจะสูงได้เท่าไหร่นะคะสูงกว่าตะวันเยอะไหม เราดูนะว่ามันจะเป็นยังไง มามีอยากรู้เหมือนกัน ถ้าเกิดต่อครบแล้วเนี่ยมันจะสูงถึงหลังคาไหมอะน้องตะวัน แต่ถ้าสูงถึงหลังคาแล้วมันจะทะลุออกไปยังไงอะคะน้องตะวัน อ้าวไม่พูดด้วยกันอีกอะ
ตอนนี้ตะวันกำลังจะต่อยาวๆอยู่ครับ
โอ้โห ให้ยาวๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ดูสิมันจะยาวได้แค่ไหน อ่ะตัวช่วยของเรามาแล้ว
ทำปืนให้หน่อยครับ
โอเค
โอเค
ไหนไหนไหน เอาแบบนี้นะเอาแบบนี้นะ
เอาแบบนี้นะครับ
ดูนี่
น้องๆดูต่อไป
ดูนี่
ในระหว่างรอตัวช่วย น้องตะวันก็ต่อให้สูงๆอยู่โอ้โห
ดูนี่
โอ้โหสูงแล้วเริ่มสูงแล้วสูงกว่าน้องตะวันแล้วครับ
มันต้องดึกขึ้นไป
<laughs> ถ้าจะต่อให้สูงได้ต้องลุกขึ้นไป ดูนะครับตอนนี้ต้องยืนต่อแล้วนะครับน้องๆนั่งไม่ได้แล้ว ดูครับทุกคนตอนนี้ต้องใช้การทรงตัวยืนขึ้นเพื่อที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับตอนนี้สูงเกินหัวของน้องตะวันเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้โห
หุย แล้วจะต่อยังไงอีกอะทีเนี้ย มามีว่าถ้าเรายืนต่อต่อไปอะไม่น่าจะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้องตะวันสูงไม่ถึง เราจะต่อยังไงได้
ไล่อยู่
ต่อยังไง นะครับดูความพยายามนะครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้สูงเกินน้องตะวันไปเรียบร้อย
เห็นไหม
โห โหดูสิขึ้นไปบนฟ้าเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ดูดิ
โอ้ยอลังการ
จะเล่นชักเกยอกันแล้วนะครับ
สูงมากเลยครับตอนนี้
มาเลย
เอามาแล้วครับ
จำนั้นนั่น
จึงสองเอา <laughs> มันชักกะเยอะไปแต่มันไม่ใช่เชือก
จะทำไมอ่ะ
ก็จะทำยังไงตะวันไงครับ
ว่า
นี่ไง
ดูสิ ตอนนี้ตัวช่วยกำลังจะต่อปืน
เอาพ่อมาเข้ากล้องด้วย
โอเค ตอนนี้น้องตะวันกับตัวช่วยกำลังมาช่วยกันทำปืนแล้วนะครับ
อืม
แล้วน้องตะวันครับทำไมไม่ช่วยตัวช่วยทำล่ะครับ
จะทำไม่เป็น
อ้าวทำไม่เป็นแต่จะเล่นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ โอ้โหนั่นสอยอะไรอยู่อะข้างบนมี
ไปมะม่วง
<laughs> ตอนนี้นะครับได้ต่อไม้สอยมะม่วงเรียบร้อยนะครับได้มะม่วงไหมลูก
ไม่ได้สักนิดเลย
ทำไมอะ
ไม่รู้
เอาดูนะตอนนี้ปืนของ ตัวช่วยน้องตะวันใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะเริ่มมีโครงของปืนแล้วดู
ถ้าไฟมะม่วงแล้ว
เอากลับมาจากสอยมะม่วงได้แล้วปืนจะเสร็จแล้ว ไหนดูสิคะ จะสอยอีกแล้วนะมะม่วงนะทำไมถึงอยากสอยมะม่วงอะครับน้องตะวัน
หิว
หิว <laughs> หิว
ครับ
แกะได้นะ
ครับ เอาเพราะว่าอุปกรณ์ในการทำปืนไม่พอแล้วต้องแกะไม้สอยมะม่วงของน้องตะวันออกมา
ใช้มะม่วงม่วงม่วง ม่วงม่วง
อันนี้คือร้องเพลงรอปืนนะคะ
ม่วงม่ว ง ม่วง
ระหว่างที่รอ
ม่วงม่วง
โอ้โห
ม่วง
นี่หม่ามี้ไม่เคยได้ยินเลยเพลงเนี้ย
ม่วงม่วง
เรามาดูผู้ช่วยดีกว่านะคะ
ม่วงม่วง
โอ้โห ใกล้จะสำเร็จแล้วอุ้ยทำไมปืนมีล้อด้วยน้องตะวัน ฮะใช่เหรอ
ทำไม
ดูสิ
ไอ้ไม้มันเอา
ทำไมมันมีล้อด้วยอ่ะ ไหนมันเหมือนแบบไหมอ่ะ
นี่ก็ นี่
อ๋อเอายาวๆเลยนะ
ใส่เข้าไป
เอายาวๆเลยนะ
พอแล้ว
ตอนนี้เริ่มทำใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าที่ตัวช่วยทำให้ไม่เหมือนแบบนะครับ เกิดการไม่พอใจ
ทำไมมัน
เอายังไงครับ
โอ้ครับมันเป็นอะไรวะจากไฟอย่างเงี้ย
มันใส่ไม่ได้เพราะมันต้องใส่รูอย่างนี้ครับมันต้องใส่เป็นรูอย่างนี้ครับ
ทำไมอ่ะ แต่ถ้า
ได้หนึ่งอย่างแล้วนั่นคืออะไร
มันอ่ะ ทำไมทำ
อุ๊ย ไม่เห็นหน้าคนถ่ายเลยอะ อุ๊ย นั่นคืออะไรอะคะตะวัน โอ้ยตายพอดีเลย โอ้โห แม่รู้แล้วมันคือปืนที่มีล้อเหรอคะ
อันนึง
อู้สุดยอด
ตอนนี้มีหลายกระบอกเลยนะคะ มีกระบอกเล็กแล้วก็กระบอกใหญ่ กระบอกไหนยิงเก่งกว่ากันน้องตะวัน กระบอกไหนยิงแรงครับ
บอกไปตะวันบอกไป
อันนี้มีปืนยิงท้ายเรือด้วย
อันนี้
อ๋อ อันนั้นคือเรือเหรอครับ อ๋อ แล้วมีปืนยิงท้ายเรือ เอาไปยิงใครอะอยู่ในเรือน้องตะวัน ฮะ
ยิงใครพี่ตะวันบอกแม่ไป
อยู่ในเรือเราเอาปืนไปยิงใครอะน้องตะวัน
ได้จัง เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ อะไรอะ ล้อ
เฮ้ย เจอแล้ว
อ๋อ น้องตะวันมันเป็นล้อ แล้วมันหมุนได้ไหมอะลูก มันหมุนได้ไหมคะพอเราใส่สองล้ออะ
คุณพ่อครับ
ครับ
พ่อช่วยตะวันหน่อยได้ไหมอันนี้เขาไม่ได้อ่ะ
ได้ครับ
น้องตะวันจะทำอะไรครับ อุ๊ย ล้อมันใหญ่ล้อหนึ่งล้อมันเล็กล้อหนึ่งแล้วมันจะไปได้ยังไงอะน้องตะวัน
ทำไมมันเล็กอ่ะ
เอ้า น้องตะวันก็ต้องหยิบอันที่มันเหมือนเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เล็กไหมเนี่ย
ล้อมันมีหลายขนาด
อันนี้เล็ก
อันนั้นล้อใหญ่
แล้วเฮ้ยจะแล้วเล็ก
นั่น อันนั้นล้อเล็ก น้องตะวันก็ต้องเอาล้อที่มันขนาดเดียวกันไม่งั้นมันก็ไม่ไป
รีวิวจบลงแล้วครับ
ล้อใหญ่ อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องตะวันนะครับอันดา
กดติดตามด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ย ครับ
สวัสดีค่ะ